ลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับครับ
นี่นี่สะดือเมืองของที่มอเซียเขาว่าหน้าบ้านเขาไง
พอดีมาเจอมาหามิสเตอร์ออนเซียแกไม่อยู่ไปกินข้าวนะครับ
นี่ลุงเด่น
ก็เจอเลยเจอเลยเจอลุงมงคล
สะดือสะดือสะดือเมืองของเอ่อเชียงของอยู่นี่
ครับ อ๋อครับ
นะคะ
ครับลุงมงคลแกก็บอกให้งั้น แกจะพาไปดูเขาขายมะละกอครับ เพราะว่ามิสเตอร์ออนเซียก็ยังไม่อยู่เพราะถนน
มิสเตอร์ฮอเซียไปกินเขานะคะ
ถนนเส้นไหนถนนเส้นนี้ผมยังไม่เคยมา
แต่ลูกมิสเตอร์ฮอเซียนอนอยู่ในบ้านนะ ลูกชายคนโต
ครับตามมาดูครับอ่าลุงมงคลบอกว่ากำลังจะไปขายมะละกอ
พา พาไปขายมะละกอครับ
จะพาไปขายมะละกอ
อ๋อนี่ไงถึงแล้วไงครับถึงแล้วครับ ตรงนี้ครับสวนมะละจุดรับซื้อ
เราไม่มีมะละกอมาขายแต่เรามีปลาร้าเราจะมาบวกกับเขา
จุดรับซื้อ
ลุ้นๆว่าจะเจอป้าบอลหรือเปล่า
น่าจะเจออยู่นี่แหละเขามาขายมะละกอเนาะ
ลุ้นลุ้นลุ้นพี่น้องลุ้นอ่ะมาหอดหมองขายบะคุงของ
ครับมาดูมาดู ลุงมงคลจะพามาดูเขาขายมะละซื้อขายมะละกอกันนะครับ
ตอนนี้เราก็มาดูซิว่าแหล่งขายมะละกอของป้าบอลและลุงมงคลเราอยู่ตรงไหน เราจะตามย้อนรอย สวัสดีค่ะ เราตามมาขายมะละกอเราไม่มีมะละกอมาขายแต่เรามี
เขาตามมาดูเขาตามมาดูคนดัง <laughs> เขาตามมาดูคนดังกัน โอ้โหเยอะเนาะ
มะละกอฮอลแลนด์
อืมเยอะเลยครับ
สวัสดีค่ะ ตามล่ามาจากที่พี่เด่นเลยนะนี่
โอ้โหตัวจริงสวยกว่าในคลิปเลย
ตัวจริงอ้วนมาก
บ้าในคลิป
ครับมาถึงแล้วครับ
ในอันนี้ตัวจริงงามเลย
ป้าวอนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอืม
อันนี้เลยชีวิตจริงป้าวอน เก็บมังหงไป
เฮงรุ่นอยู่ว่าสิพอปะเนอบ่ได้นัดไปก่อน
น่ะ
นี่นี่นี่
นอนพี่นอนนอนพี่
นี่นี่มีของฝากนะ บักขี้เมา
บักกี้เบา
บักขี้เมาไปพ่อในตลาด
บักกี้เบา
เจ้าเจ้านอนพี่เลิกมื้อนี้น่ะ
เราซื้อของแปลกมาให้ท่านชิมให้เราดูเราไม่กล้ากิน
ฮ่ามือแรงก็ให้หมูนอนพี่นอนไม่ไงน้อย
ว่า
สวนสวนของใครสวนของสวนของไผ่ครับนี่
ฮะ
สวนของไผ่ครับ ของของป้าวอนไงกะ
มันหลายเจ้าของประวรแต่ส่วนก้นกองนั่นน่ะ
อ๋อ ได้หลายมืออยู่เนี่ยอันนั้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรีบขายรีบขายเราจะได้ค่าน้ำชาทายแล้วนะคะในก่อนแล้วค่ะตัวจริง
มาบ่ส่งเสียงเลย
ๆ ตัวจริง ๆ ของแม่ใหญ่วอนแอบไปปะวอนนะคะ
อ้าวลูกฮอตเสียนะลูกฮอตเสีย
ทายแล้วนะบ้านทายแล้ว
มา ไปห้าฮอตเสียมาแล้วบ่
ไปหาแล้วไม่อยู่
แกไม่อยู่บ้าน
อ๋อ
จริงเสียงจริงนะครับไม่ใช่น้อย
แม่ใหญ่น้อยนะคะ ตามล่ามาถึงนี่เลยนะจ๊ะสวีเดนถึงเสียงของเลยนะคะ ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น
ในการตากแดด
นอนพี่น้อง
ครับ
อบอุ่นนี่ตัวอยู่กลางแดดปานนี่
ทุกคนนอนพี่น้อง
ผมผมนอนภูดอนครับ
ครับน้ำพรเนาะ
ผมกับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยว
ภูดอน
เคยเห็นอยู่
ทุ่งลุงเด่นพากินพาเที่ยว
มากินพาเที่ยว
ไม่เห็นว่าพากินพาเที่ยวตามสไตล์คนบ้านบ้าน
ครับ
อ๋อ ดูอยู่ดูอยู่
เราเรา
ดูดูอะไรดูใคร
เป็นอ่า
แม่ยายน้อยพากินพาเที่ยวที่กระเบิงอยู่
เออ
หลาบุกไซเบอร์
เรา
ครัวลุงเด่นนะเคยดูว่าไม่พระวันเคยดูไหมไม่เคยดูมั้ง
แฟนเพจของ
ครัวลุงเด่น
มิสเตอร์ฮอปเซียครับ
ครัวลุงเด่นพากิน
อยากอยากจะ
ครัว
พาเที่ยว
มา
ลุงเด่นพากินพา
ไม่ใช่
หามิสเตอร์
เ
ครัวลุงเด่นครัวบ้านทุ่งกับ
เตอร์ฮอตเซีย
โอ้ครัวบ้าน
ลุงเด่นลืมช่องตัวเองอีกแล้ว ตื่นเต้นร้าย
ดีใจตื่น
เบิ้
จนหลง
เต้นเกิน
งเบิ้
ของ
ตื่นเต้น
งเบิ้งเบิ้งแต่เบิ้งเบิ้งบ่ค่อยไล่เท่าเดิมว่าคือบ่ค่อยฮู้จักธรรมานะซีแลกอีเบิ้งจน
จ้าจ้าจ้า
เขาเขาเฮ็ดลาบเขาเฮ็ดลาบลาบกินกิน
เมื่อคืนนี้เรากินซาจิ้นบ้าน
ผมกับคนเชียงไฮ้
ซ่า
ครัวลุงเด่น
คนเชียงไฮ้คนเชียงรายนี่แหละ
ที่เวียงอะไร
เชียงราย
เชียงไฮ้
นะเวียงเชียงรุ้ง
คนเชียงไฮ้
เชียงราย
เจ้าคนเวียง
เชียงรุ้ง
ยัง
เชียง
เมื่อคืนนอนอยู่เวียงเชียงรุ้ง
เชียงรุ่ง ขึ้นมาจากน้อยไปนอนบ้านบ้านผมเอ้ยไปนอนไปนอนโรงแรม
ไปนอนโรงแรมอย่างหรูรีสอร์ทบนภูเขาห้องสามพันแปดปุ่นนะครับเปิดต้อนรับเฮาอ่ะ
ครับ
ปาดครับ
คุยกันนี่มันคนละกล้องคนละกล้องกันนะ
คนละกล้องเลยโต้ตอบกันเลย
จ้าจ้าจ้า
นี่รอปวได้นี่
เดี๋ยวตอนเย็นก็คงจะได้มี
เจ้าเจ้าเจ้า
ครับ
นี่นี่เป็นลูก
เสีย